เราตันแล้วเราไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเมื่อก่อนอ่ะเราทำอยู่คนเดียวอ่ะ พระเจ้านำข้าพเจ้านะคะไปอยู่ที่ลีนะคะซึ่งเราก็เปิดร้านอยู่ที่เชียงใหม่ที่บ้านอยากให้เรากลับไปช่วยเดือนละครั้งหลังจากนั้นก็เริ่มเป็นเดือนละสองครั้งจนเราก็เลยรู้สึกว่าครอบครัวเขาอยากให้เรากลับบ้านแต่ด้วยความที่เรายังไม่อยากกลับอ่ะเรายังเป็นอยากเป็นเด็กเมืองอ่ะเราก็จะแบบยื้อยังไม่อยากกลับจนสุดท้ายอ่ะพระเจ้าก็ก็กดจริงๆจนแบบว่าเราตันแล้วเราไม่รู้จะไปทางไหนแล้วสุดท้ายเราก็ต้องกลับบ้านแต่พี่น้องเชื่อไหมว่าการที่เราตัดสินใจเชื่อฟังในครั้งนั้นพระเจ้าเปิดประตูทุกอย่างให้เลยพี่สาวก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ใหม่หาบ้านให้เราอยู่แยกจากพ่อแม่ไปอีกหลังหนึ่งเราก็ไปทำร้านที่ลีมันมียอดเข้ามามากกว่าตอนที่เราอยู่เชียงใหม่พ่อแม่ก็ได้รับเชื่อผ่านจากอาจารย์จากพี่น้องที่ไปเปิดแคร์ที่ลีแล้วพ่อก็ตั้งใจมากเลยค่ะเพิ่งจะรับเชื่อไปแกก็อ่านพระคัมภีร์ทุกวันเลยค่ะร้านที่เราไปเปิดเนี่ยมันเป็นร้านหนึ่งที่เหมือนเป็นอาชีพใหม่ให้กับครอบครัวว่าทุกคนน่ะมาช่วยกันอยู่ที่ร้านน่ะซึ่งเมื่อก่อนน่ะเราทำอยู่คนเดียวอ่ะพระคัมภีร์ของพระเจ้าคือถ้าเรามีใจเป็นหนึ่งเดียวกันพระเจ้าก็จะยิ่งอวยพรเราก็เชื่อว่าพี่น้องก็จะเป็นคนนั้นเหมือนกันที่พระเจ้าอวยพรอย่างมากมายนะคะ
วิธีประกาศข่าวประเสริฐง่ายๆ อยากให้พี่น้องร่วมกันช่วยกัน คอมเมนต์ กดแชร์คลิปคำพยาน คัดลอกลิงก์ ส่งให้คนที่รัก คนที่มีปัญหาในเรื่องนั้นๆ หรือแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัว เปิดเป็นสาธารณะ หรือแชร์เข้ากลุ่มครอบครัว กดแชร์หน้า Facebook ของทางคริสตจักร หรือกดไลค์ เท่านี้ก็เป็นการมีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐได้อย่างมากมายแล้วครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ